สวัสดีครับ เปิดประชุมนะครับ พื้นฐานนะครับวันที่ 25 กรกฎาคมนะครับ 2555 นะครับ แสนสิรินะครับ ก็ยังเก็งกำไรต่อได้นะครับ เมื่อวานนี้ก็ขึ้นมา 2% นะครับ คงเล่นเรื่องงบ Q2 ที่น่าจะออกมาดีนะครับ Valuation ก็ยังมี upside นะครับ ยังมองที่ 2.50 บาทนะครับ แต่ว่าก็ดูแล้วเหลือไม่เยอะเท่าไหร่เหลือประมาณ 12 ตังค์นะครับ แต่ทางเทคนิคยังดูแล้วยังมีโอกาสแกว่งตัวขึ้นต่อได้นะครับ DTAC นะครับ ราคาหุ้นขึ้นต่อพร้อม volume หนุนนะครับอานิสงส์จากการปรับ ประกาศงบนะครับ พร้อมจ่ายปันผล 2 บาท 27 สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ในขึ้น XD ไว้วันที่ 1 สิงหานะครับ บริษัทจะพิจารณาจ่ายปันผลรายไตรมาสด้วยนะครับ ขณะที่การคาดการณ์การประมูล 3G นะครับ ยังเป็นไปตามกำหนดในช่วงกันยาถึงตุลานะครับ ราคาพื้นฐาน 96 บาทยังมี upside เยอะนะครับ ทางเทคนิคก็เพิ่งเริ่มสัญญาณซื้อขึ้นมานะครับ น่าจะขึ้นมาจบ pattern รูป V shape ที่แนวต้าน high ก่อนหน้านี้ แถวแถว 84.50 ได้เก็งกำไรราคาพื้นฐาน 96 บาทนะครับ ตัว KH นะครับ ราคาหุ้นดีดตัวตามภาพรวมนะครับ แต่ราคาเริ่มเข้าใกล้ราคาพื้นฐานที่9บาท30 เข้าไปนะครับ ยังพอเก็งกำไรได้คาดว่ามีปันผลระหว่างกาลไม่ต่ำกว่า 10 สตางค์และ upside จำกัดนะครับ แต่ทางเทคนิคนั้นระยะสั้นเริ่มปรับตัวขึ้นนะครับ น่าซื้อดัก rebound นะครับ เก็งกำไรได้นะครับ ราคาพื้นฐาน9บาท30 สตางค์ ตัว pair trade นะครับ ที่เราแนะนำให้ขายโรบินสันซื้อแมคโครก็ยังถือสถานะนี้ต่อไปได้นะครับ ดูจาก price ratio ของ 2 ตัวนี้ ก็ยังดูแล้วยังมีโอกาสที่จะขึ้นไปที่ target ได้นะครับ ตอนนี้ price ratio อยู่ที่ 5.6 target อยู่ที่ 6.0 นะครับปตท.สผ.นะครับ ก็ยังแนะนำถือสถานะ short ต่อ ที่เราแนะนำ short ก็แนะนำให้ถือสถานะนี้ต่อนะครับ target อยู่ที่ 150 cut loss 163 TVO นะครับ ราคาหุ้นดิ่งปรับตัวแรงนะครับแนะนำทยอยปิดสถานะ short ออกไปนะครับ เพื่อทำกำไร ตัว Q House นะครับ ก็มองว่าราคาหุ้นเนี่ย ตอบรับปัจจัยบวกแล้วนะครับ ยอดจอง Q2 นี่เป็นไปตามเป้านะครับ ดูจากแนวราบเนี่ยก็ประมาณสักครึ่งหนึ่งของประมาณการนะครับ ก็คิดว่าทั้งปีเนี่ยยังทำได้ตามเป้านะครับ ส่วนราคาหุ้นที่ปรับขึ้นมาก่อนหน้านี้คิดว่าเป็นการ ที่จะ เหมือนสะท้อนการข่าวการขายอาคาร3ตึก3อาคารเข้าป๊อปฟันนะครับ ซึ่งจะ บันทึกกำไรใน Q3 นะครับ อันนี้ก็คิดว่าตลาดน่าจะรับรู้ไว้หมดแล้วนะครับ ราคาหุ้นปรับขึ้นมาเยอะเลยปรับคำแนะนำลงเป็นถือราคาพื้นฐานอยู่1บาท76 สตางค์นะครับ Dynasty นะครับ เมื่อวานนี้ประกาศงบก็ ก็ไม่เห็นงบแบบนี้นานแล้วนะครับที่ year on year ลดลงนะครับ อันนี้เป็นเพราะว่าในช่วง Q2 เนี่ยเขามีปัญหาเรื่องการขนส่งสินค้าไปยัง outlet นะครับ ซึ่งคิดว่าตรงนี้เนี่ยทำให้เขาเสียยอดขายเยอะนะครับทำให้ top line นี่มาไม่เยอะนะครับ ในส่วนของครึ่งปีหลังน่าจะดีกว่านี้นะครับ แต่ราคา งบผลประกอบการเนี่ยน่าจะต่ำกว่าคาดนะครับ และต่ำกว่าตลาดคาดด้วย ปรับคำแนะนำลงนะครับ จากทยอยซื้อเป็นถือราคาพื้นฐานอยู่ที่ 50 บาท นิวมันจะอยู่ข้างหน้า ผมจำได้
ค่ะก็มี preview นะคะตัว SVI นะคะในผลประกอบการเนี่ยคาดว่าจะลดลงทั้ง year on year และ Q on Q นะคะคาดหมายกำไรสุทธิก็คือ127ล้านนะคะถ้าเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยลดลงไป 48% นะคะ QQ เนี่ยลดลงไป 58% นะคะโดยต้องบอกว่ายอดขายเนี่ยคาดไว้นะคะก็คือ65ล้านเหรียญนะคะก็อาจจะต่ำกว่าที่เคยคาดไว้เล็กน้อยนะคะถ้าเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยลดลงไป 20% QQ เพิ่ม 25% นะคะส่วนหนึ่งของตัวยอดขายที่อาจจะต่ำกว่าที่เคยคาดหมายไว้เนี่ย เนื่องจากว่าเป็นช่วงเริ่มต้นของการติดตั้งเครื่องจักรใหม่นะคะก็ทำให้การผลิตเนี่ยก็ไม่ได้เต็มที่เท่าที่ควรนะคะแล้วก็ในเรื่องของ Margin เองเนี่ยต้องบอกว่า ค่าแรงที่เพิ่มขึ้นตั้งแต่เมษาที่ผ่านมาเนี่ยก็ทำให้ตัวภาพรวม Margin เนี่ยหายไปสักครึ่งเปอร์เซ็นต์นะคะ ในส่วนนี้เองก็ยังมีในเรื่องของค่าใช้จ่ายพิเศษในการปรับปรุงเครื่องจักรนะคะทำให้ตัวค่าใช้จ่ายยังค่อนข้างสูงนะคะอีกทั้งในเรื่องของภาระดอกเบี้ยที่สูงขึ้นนะคะเนื่องจากการกู้มากขึ้นนะคะ แต่ว่า quarter นี้เนี่ยคาดว่าจะได้เงินประกันคืนสัก45ล้านบาทนะคะ แต่ว่าจะมีขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนเข้ามานะคะภายใต้การกู้เงินสกุลดอลลาร์นะคะภายใต้บาทที่ผันผวนมากขึ้นในไตรมาส2นะคะ ในส่วนของแนวโน้มครึ่งปีหลังเนี่ยมองว่าจะฟื้นตัวได้นะคะจากการใช้กำลังการผลิตที่มากขึ้นนะคะปัจจุบันเครื่องจักรที่มีอยู่เนี่ยคิดเป็น 75% ของกำลังการผลิตที่มีก่อนน้ำท่วมนะคะคาดว่า จะมีการติดตั้งเครื่องจักรเพิ่มเติมในปลายปีเพื่อรองรับคำสั่งซื้อจากลูกค้าใหม่ที่มีประมาณสัก 4-5 รายนะคะที่จะเริ่มสร้างรายได้เต็มที่น่าจะเป็นปีหน้ามากกว่านะคะก็หลักๆก็อยู่ในกลุ่มการแพทย์อุตสาหกรรมแล้วก็ในส่วน Audio นะคะซึ่งเป็น กลุ่มอุตสาหกรรมที่ทาง SVI ค่อนข้างถนัดนะคะประมาณการยอดขายปี 55 นะคะทั้งในเรื่องของ กำไรแล้วก็ ยอดขายเนี่ยยังคงคล้ายๆเดิมที่ทำไว้นะคะคงไว้ที่เดิมนะคะก็คือ280ล้านเหรียญสำหรับตัวยอดขายนะคะกำไรก่อนและการพิเศษเนี่ยคาดว่าอยู่ที่551ล้านบาทเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยลดลงไป 20% นะคะเงินประกันส่วนใหญ่เนี่ย กำไรที่จะเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะเนี่ยเป็นผลจากในเรื่องของเงินประกันที่ได้คืนมานะคะ ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่ายังไม่มีปัจจัยบวกใหม่ๆที่จะส่งผลประกอบต่อผลดีต่อผลประกอบการนะคะ แต่แนวโน้มก็ ในเรื่องของผลประกอบการเนี่ยคงดีขึ้นต่อเนื่องตามการใช้กำลังการผลิตที่มากขึ้นนะคะ ราคาปัจจุบันแนะนำแค่ถือนะคะราคาพื้นฐานก็คือ 3.64 บาทนะคะปิดประชุมในส่วนพื้นฐานค่ะ